สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแพนนะคะ ที่ Perfect Car Audio ค่ะ เรามาส่งงานกันค่ะรถตู้ Toyota Alphard ค่ะ นี่เลย ลูกค้าเลือกจัดทั้งจอ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เป็นแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็จอเพดานสิบสอง นิ้วค่ะ นี่เลยค่ะ สวยจบครบทุกมุมมองจริงๆค่ะ ความเร็วเสถียรมากๆค่ะสำหรับตัวนี้ สามร้อยหกสิบองศาวิวค่ะ ฟังก์ชันกล้องรอบคันค่ะ ไวมากๆค่ะ หนึ่งกล้องจะมีถึงสามเลนส์นะคะ แอปพลิเคชันอื่นๆค่ะ สามารถโหลดเพิ่มเติมได้จาก Play Store ค่ะ Google Map ก็รองรับนะคะ YouTube ดำเราก็โหลดไว้ให้เพิ่มค่ะ เรามาดูตัวกล้องกันค่ะ กล้องด้านซ้ายค่ะ กล้องด้านหน้าค่ะ กล้องด้านขวาค่ะ แล้วก็กล้องถอยนะคะ บันทึกพร้อมกันทั้งสี่ตัวค่ะ